สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเที่ยวครับบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้อง อยู่ในตลาดหนึ่งนะครับ เป็นที่ตลาดนัด ในวิดีโอของเราวันนี้นะครับพี่น้องผมอยากพาพี่น้องมาดูนะครับการซื้อขายนะครับ หรือว่าการ ปลอกหมากทุเรียนนะครับพี่น้องอยู่ในที่ตลาดนัดหนึ่งนะครับที่สวยงามมากๆอยู่ในเอเชีย ที่ผมมาทริปนะครับมาท่องเที่ยว ท่านผู้ชมทุกท่านจะเห็นนะครับมันจะเป็นวิธีการในการปลอกหมากทุเรียนสวยมากนะครับพี่น้อง และพ่อค้าแม่ค้าอยู่ที่นี่นะครับเบิ่งไปการซื้อขายกันนี่ก็มีความสามัคคีกันดีนะครับพี่น้องมีความ ยดย้อยกันนะครับขายก็ดีดีพี่น้องแม่ค้าเนี่ยก็สวยครับยิ้มน่าอินดูน่ารักดีครับพี่น้องก็มีความสามัคคีกัน ไม่ทะเลาะเบาะเวียงไม่แย่งลูกค้ากันนะครับพี่น้องการ ซื้อการขายนะครับเป็น ธรรมเนียมประเพณีอยู่ตลาดนัดที่นี้ด้วยนะครับพี่น้อง เนี่ยผมดูเลยก็แม่พี่น้องก็ชื่นชมในการ ทำกิจกรรมนะครับในวิธีการขายหมากทุเรียนของแกนี่ก็สูงมากนะครับพี่น้องมีความสัมพันธ์ดีดีพี่น้องกับ ลูกค้าพูดจาบาโค้มก็เพราะเพราะพี่น้องเสียงม่วนม่วนว่าดูแล้วก็แม่ค้าเนี่ยก็สวยพี่น้องยิ้มน่ารักน่าดูดีครับ friendly ดีพี่น้องการซื้อขายหมากทุเรียนของเธอเนี่ยก็ วิธีการปอกหมากทุเรียนนะครับพี่น้องก็ดีครับพี่น้องมัน ดูแล้วน่ากินมากพี่น้องมันสวยหมากทุเรียนก็สวยพี่น้องคนขายก็สวยพ่อค้าเนี่ยก็ล้อรอพี่น้อง ดูเลยก็ชื่นชมดีครับในการซื้อขายของพ่อค้าแม่ค้าอยู่ที่นี่นะครับ ปกตินะครับพี่น้องผมจะพามาเที่ยวอยู่ที่นี่บ่อยๆนะครับเวลาผมออกจากทำงานนะครับอยู่ในบริษัทของผม ผมจะชอบมาซื้อหมากทุเรียนที่นี่กินนะครับพี่น้องเพราะว่าผมชอบ ดูการซื้อการขายของพ่อค้าแม่ค้าที่นี่นะครับพี่น้องมีศิลปินสูงมากนะครับการปลอกทุเรียนการ พูดจาว่าควมนะครับการ พูดคุยกับ ลูกค้านะครับเสียงดีดีพี่น้องไม่น้ำใจ ใสใสพี่น้องการซื้อขายมาหมากทุเรียนก็น่ากินมากพี่น้องดู หมากทุเรียนเนี่ยเป็นหมากทุเรียนอยู่ในฟาร์มหนึ่งนะครับอยู่ในเอเชียที่ งดงามสวยงามมากๆนะครับพี่น้องในการปลูกการซื้อการขายหมากทุเรียนเป็นวิธีการโซ่นะครับพี่น้อง ดีดีพี่น้องเอ้ยการซื้อขายมีความสามัคคีกันดีการปอกหมากทุเรียนก็มีวิธีการสูงมากนะครับพี่น้องมีศิลปินในการปลอกหมากทุเรียนแม่ผมดูเลยชอบมากๆพี่น้องเอ้ย สุดท้ายผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับที่ชอบในการดู วิดีโอสำหรับการท่องเที่ยวนะครับเฉพาะพิเศษสำหรับการซื้อขายหมากทุเรียนด้วย และอยู่ในคลิปต่อไปใหม่ๆนะครับจะเจอผมในคลิปและแปลกๆนะครับผมจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังด้วยนะครับ พิเศษการซื้อการขายของหมากทุเรียนนี่นะครับเป็นพิเศษสำหรับผมเพราะว่าผมนี่ก็ชอบกินหมากทุเรียนนะครับพี่น้อง
តែនិយាយថាពីរអ្នកនឹងគុំទៅចេញទេ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆ FC ทุกๆคนนะครับที่ติดตามผมตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ เจอผมในคลิปใหม่ๆอีกนะครับคลิปแปลกๆใหม่ๆอีกต่อไปนะครับผมขอสวัสดีครับแค่นี้ สวัสดีพี่น้อง ปองปายทุกๆคนนะครับเจอผมในคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ
អាហ្នឹងគេហៅ
ប្រឡងមិន
គេហៅសូនីគេហៅភូមិ6
បាត់ទៅមុនហើយហ្នឹង
នេះ
ស្ដៅវាហើយថាទិញរេនមួយថា
ដកទៅដក
ហើយខ្ញុំកាក់មើលអានោះក្រាស់ទៅងាប់មុខងាប់
វានៅចង់ឌីបវា
បើអញ្ចឹងយកតែចេញមកកន្លែងនេះមិនបានបើមិនយកពួកកន្លែងនេះចេញ7ឆ្នាំណាអូ
អញបើណាមក
ទីដាច់មកបាទឥឡូវវាក្រាន់នេះបើយើងនេះតានេះអាតាទុកទំនប់ស្រូវប្រាំងផងហ្នឹងដឹងទឹកហូរឡើងណាហ្នឹងមើលលក់ទៀតហ៎អញ្ចឹងចំណេញហ្នឹងអូនហើយចាំ7ម៉ែត្រនេះ9ខាំកន្លះចុះណានេះជិត1គីឡូទៀតហើយប្រហែលទៀត
ទិញសាច់វិញចឹង
ឥឡូវទិញសាច់ហ៎
នៅនោះខ្លះទៀតមែនខ្លះទៀតមក
អ្នកលក់ណាមិនដឹងអ្នកលក់ ហ្នឹងបង មកណៃ ចំណេញ
អូ នោះខ្លះ ទៀត1គីឡូ ទៀតទេ
ចែអូណា
បាន2គីឡូសាច់
តែឯងមើលទោះបីចរិនផ្លែកហាត់ចំណេញត្រូវតស៊ូទៀតដែរ
សាច់បាន2គីឡូហើយ
ចរិននេះម្នាក់ចូលចិត្តស្រួយឆ្ងាញ់មកម្នាក់ររៀងអេកត្រូវទេ បើចង់បានរឿងទុំយ៉ាងហ្នឹងតិចបាត់មិនដាក់ទូស្ករឯណាបាត់ចោលចឹងទៅ
ដាក់ហាវហើយវិញครับ
ខ្ញុំហូបបានចឹងហូបបាត់ឆ្ងាញ់
លោកចង់ទុន អើស្កត់ចិនในក្រោយឆ្លាត
ដល់ទៅវានៅលើដៃអ្នកបកទុរេន1គីឡូ9ខាំកន្លះ
9ខាំកន្លះដូចគ្នា9ពីដង18 18 19អើយគីឡូ9ខាំហ៎
1គីឡូ9ខាំមិញ
បងជួយសោមខ្ញុំទៅឡើង
គេថាខ្មៅខ្មៅទៅដេកហើយ
តែធ្វើការមួយខ្ញុំឡើងមកទេអត់ខ្លះអត់លុយគ្នាអត់ទេបានចូលលុយគ្នាទិញទេអត់បានមិនអត់ចិត្តថាបានទៅហូបរេ
ទេពីមក
និយាយឯងមើលនេះហងមើលទឹកតាមយកអីចោលស្អីមកធំអត់ធ្វើការណាគេចោលមិនដឹងឯនោះ
តិចទៀតមកយកទឹកហូមយកទឹកទៅដែរ
តា
ហើយបើទុកឯងមាន
គេឲ្យហៅតិចតិច
យកទុកឯងយកម៉ែយកប៉ុណ្ណេះ
គេឲ្យហៅតិចតិច
ទុំ
អត់ទេរឿងសាច់ហ្នឹងល្អហ្មងផ្ទះហ្នឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំឲ្យប្តីខ្ញុំរើសដែរមកចុកកខ្ញុំមកតាមរដងខ្ញុំណា។